การเริ่มต้นคือช่วงเวลาที่สำคัญ ถ้าเริ่มทำให้โปร่งใส ความมืดมิดก็จะหายไป แค่บอกว่าไม่รับ คนก็ไม่กล้าให้ มันอาจไม่ใช่ยาแรงที่รักษาให้หายในทันที มาร่วมสร้างภูมิต้านทานในวันนี้ เพื่ออนาคตที่ดีของคนไทย สังคมที่โปร่งใสเริ่มได้จากตัวคุณ ทุกความเห็นมีคุณค่ามาร่วมสร้างสังคมที่โปร่งใสไปด้วยกัน